วันนี้เป็นไงบ้างคะสามศูนย์
ก็สนุกดีครับ วันนี้ได้ออยธนามานะครับเกมพลิก
โอ้โห นะ
ฮะแล้วพอดีอีกฝั่งเป็นแจ็คแจ็คแฟนฉัน
อ่ามัน ไม่ มันมันพลิกมันพลิกที่ฝั่งนู้นนะครับพี่ที่สำคัญเนี่ยได้แจ็คแฟนฉันมาเนี่ยเรอัลมาดริด
ไม่ใช่เรานะ
ใช่แจ็คแจ็คไม่ช่วยอะไรเลยครับ นอกจากยิงอย่างเดียวครับผม
พี่ออยชนะไอ้พ่อพี่ออยเตรียมตัวสองปีนี่เอง
ถ้า
เราเราเราซ้อมมาสองปีครับไม่ไม่ไม่เสียแรงครับ
ครับผม โทรศัพท์ซ้อมกันนะครับ ไม่เคยเจอกันนะครับ <laughs> ก็สนุกสนานครับในบรรดาพวกเพื่อนๆดาราด้วยกันเล่นฟุตบอลด้วยกันนะฮะก็ถือว่ามาร่วมกิจกรรมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันก็รู้สึกมีความสุขครับสนุกครับ
เห็นน้อยเจ็บขาด้วยมันเกิดอะไร
เจ็บ
อ๋อ นี่ของเก่าครับ
อันนี้อันนี้ขาเก่าเหรอฮะ
ขาเก่าครับ
อ๋อ
จริงๆขาขาไม่ได้เจ็บมั้งเท้าเหม็นมั้งครับ
ของเก่านี่ไปทำอะไรมาคะตอนแรก
เตะเตะบอลเหมือนกันครับ
เออ อ๋อ
ครับผม เมื่อพุธที่แล้วครับ
ไม่ค่อยได้เห็นพี่ออยเล่นฟุตบอลนะวันนี้เออเห็นใช้ได้เลยเนี่ยแรงดีนะแรงดี
แรงดีแล้วฟิตฟิตตลอดเลยป่ะคะที่ผ่านมา
ครับผมนะฮะ
ก็ปกติก็เล่นกับเพื่อนๆนะครับเอ่อทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับ
ครับ
ครับผม
ฟิตไปเพื่อ
ก็ชอบเล่นกีฬาครับ เป็นกีฬาอย่างสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่ครับ
อ๋อ ครับผม
หลังจากนี้จะมีไปแข่งหรือว่าจะไปเล่นที่ไหนอีกบ้างไหมคะ
ครับผม
เราก็จะไปบาร์ซ่ากัน
ใช่ครับ
อ่า
ที่ประเทศสเปน
พี่แท่งไปไหนผมไปด้วย
เราเป็นแชมป์นะครับนะฮะ
ไปด้วย
พอดี
Chang จะพาเราไปใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับสปอนเซอร์บอกว่าทีมไหนชนะในวันนี้นะครับถือว่าเป็นนัดชิงแล้ว
อ่า ครับผม
นะเราจะได้เดินทางไปสเปนด้วยกันครับ
อ่า
ยังไงก็สมัครกันมาเยอะนะครับใครอยากสนุกกับเราและอยากไปสเปนกับเรานะครับ ก็ยังเปิดนะครับระหว่างศึกเส้นทางสู่แชมป์เหนือแชมป์ครับ
อันนี้เดี๋ยวจะต้องลงไปแข่งต่อหรือเปล่าคะ
ใช่ครับเดี๋ยวเรามีแข่งกับสื่อมวลชนต่อครับครับ
ฝากถึงการเล่นกีฬาฟุตบอลนี้นะคะ
พี่ออยฝากหน่อยเล่นกีฬา
เล่นกีฬานะครับก็มีประโยชน์นะครับ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้คุ้มค่านะครับ
ครับ
ใครที่มีเรามีเวลาว่างแล้วไม่รู้จะทำอะไรนี่ก็ไปรวมตัวกับเพื่อนๆเล่นกีฬาก็ได้นะครับอะไรอะไรก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลหรือว่าเป็นอะไรก็ตามครับ
นะฮะครับผมครับ
เกิดอะไรขึ้นคะสามศูนย์นี่ยังไง
ก็จริงๆเป็นการจำลองเกม El Clasico นะครับบาร์เซโลนาพบกับเรอัลมาดริด
ครับผม
เมื่อสักครู่นี้ผิดฟอร์มไปนิดนึงนะแจ็ค
เหมือนวอร์มยังไม่คุ้นสนาม
<laughs> เป็นยังไงคือจริงๆแล้วเราตั้งเป้าไว้เนี่ยกะถล่มบาร์ซ่าเลยนะ
ใช่ครับผมเพราะว่าเป็นเป็นแบบว่าแมตช์ที่แบบว่าต้องล้างตาจริงครับผม
ต้องล้างตาใช่ไหมแต่ว่าวันนี้นี่คุณซัดไปสามลูก
ใช่ครับแต่ ผมซัดทีมสื่อมวลชนไปสามลูกครับผม
เป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างแจ็ค
ก็รู้สึก มั่นใจขึ้นครับพอเวลายิงเข้าลูกนึงมันรู้สึกเหมือนโรนลโดเข้าสิงนี่
วอลเล่ด้วยวอลเล่เข้าด้วย
โรนลโดโรนลโด
วอลเล่เข้าด้วย
คือแบบ ก็ยิงยิงแบบพี่แตงโมเปิดมาแล้วผมก็วอลเล่เลยครับ
ซัดเลยนะ
ซัดเต็มๆครับผม
พี่เก่งพี่เก่งรู้สึกไงบ้างครับสำหรับเกมวันนี้
ก็สนุกดีครับ ไม่ทึ่งทึ่งในตัวแจ็คเพราะไม่เคยเตะบอลกับแจ็คสามคนนี้เคยเตะมาด้วยกันแล้ว แต่
อ่า
แจ็คถึงแม้ว่าจะอ้วน แต่พลิ้วมากแล้วก็ยิงหนักมากก็วันนี้ก็เป็นเกมที่สนุกครับ
ตัวนี้ฮะ
ครับ ไม่มีแรงหมดแรงแล้วครับวันนี้
เหนื่อยไหมฮะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากครับเหนื่อยมากแล้วก็เอ่อสนามนี่คือครั้งแรกนึกว่าจะไม่เหนื่อยนะ
ครับ
แต่แค้น
เอาจริงๆโอ้โหเหนื่อยมาก
พวกเราแค้นคนหนึ่งครับผม
ใครครับแจ็คฮะ
ครับครับ
แรก
คุณแท่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
เออมันยังไง
อ่า
เขาบิ้วคนดูแบบทีมบาเซครับคือบาร์เซโลนาเนี่ยคือแบบ ทำให้เรารู้สึกเหมือนผวานิดนึงอะไรประมาณนั้นตอนเกมแรกๆแล้วก็น้อยๆนิดนึงครับผม
อืม ไม่จะบอกว่าทีมนั้นใช้ประสบการณ์อย่างเดียวคือถ้าบวกลบคูณหารแล้วสองร้อยกว่าเลยนะแจ็ค
อายุเหรอครับ
เออใช่ แล้ว
โอ้ตายตายตาย
แล้วที่ผ่านมามันไปซ้อมอะไรกันยังไงคะ หรือว่าซ้อมกันทางไหน
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีการทัวร์ทั่วประเทศเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานนะครับภาคใต้ภาคกลางคือเราไปมาหมดแล้วเชียงใหม่นะครับอุดรอุบลนี่คือไปทัวร์กันมาเรียบร้อยแล้วแล้วพวกเรานี่ก็ซ้อมเนี่ยเขาต้องบอกว่าฟิตมากนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าทีมพี่แท่งเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์นะพี่ออยได้พี่ออยมาช่วยด้วยนะฮะได้เนสเดอะสตาร์แล้วก็ทางด้านของพี่แท่งเองนะครับอืม
ครับผม
หลังจากนี้จะมีแบบว่าไปเล่นอย่างนี้ที่ไหนยังไงคะหรือไปแข่ง
สำหรับทัวร์นาเมนต์นี้รู้สึกว่าจะไปสเปนนะพี่กิก
อ่ะก็หาหาคนไปสเปน
ใช่ไหมฮะ ครับ
ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่ตัดสินรอบชิงแล้ว
อืม
ครับผม
อยากได้ฝากเชิญชวนถึงการเนี่ยเล่นกีฬาฟุตบอลแบบนี้แล้วก็หลายคนน่าจะชื่นชอบก็อาจจะก้าวไปสู่แบบว่านักกีฬาทีมแบบอันนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ชวนชวนมากิจกรรม
อ่าเชิญคุณแจ็คเลย
ครับผมก็อยากจะเชิญชวนนะครับกีฬาเป็นอะไรที่ดีอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
สำหรับหุ่นอ้วนๆอย่างผมเนี่ยก็ยังออกกำลังกายเลยนะฮะ
เฮ้ยคุณพิว
อ๋อแต่ก็
คุณพิวพลิ้วเหมือนปลาปลาวาฬ
โอ้โห โอ้โหตายแล้ว หมดแล้วชีวิตผม
ของคุณนี่ไม่ช้างธรรมดานะคุณมางานนี้ช้างแมมมอส
ช้างอะไรครับ โอ้โหก็อยากจะเชิญชวนนะครับทุกคนมาออกกำลังกายเตะฟุตบอลนะครับผมเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับผมไม่ดีนะครับ
ครับ หล่อมากเลยนะฮะ
ฮะ
อ่ะพี่เกกหน่อยอ่ะ
อ่าเอาโทนี่ดีกว่านี่ให้รู้มัน
อ่ะคุณโทนี่บ้าง
ครับผมก็คือเอ่อ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นเอาจริงเอาจังกับเรื่องกีฬาฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็มีโอกาสเยอะเยอะขึ้นนะครับ อย่าง Thailand Premier League อะไรเงี้ยครับก็เปิดโอกาสให้นะครับ ก็ถ้าเกิดจะทำอะไรก็ทำให้จริงจังแล้วก็ทำให้ถึงที่สุดนะครับ